เอาขึ้นแล้ว
เป็นลานละ นี่รถไอ้ เครื่องบินมันจะลง ตรง take off ลงเนาะฝั่งนี้จะลง โอเค
เราทางไหนนี่ตรงเหรอ
เราตรงอย่างเดียวครับตรง คนก็จะมาดูเครื่องบินลงนะฮะพาเด็กๆมาตอนเย็นๆฝั่งลง กันดู สนามบินตอนที่ take off ลง โอเค กลางคืนจะเห็นไฟ take off มันจะเป็นลานให้เครื่องบินเห็น โอ้ อ่ะ อ่ะมีลำไหนกำลังจะบินมั่งเดี๋ยว เอฟ ซี ด้วยนะ โอ้ take off พร้อมกับเครื่องบินเนี่ย เดี๋ยวเรากำลังมองเครื่องบินกำลัง take off มีบ้าง วิทยุการตอนเครื่องบิน take off นะครับส่วนมากคนก็จะจอดเนี่ยพาเด็กๆมาดูเดี๋ยวมันจะขึ้น เครื่องบิน take เนาะเด็กๆก็จะมาถ่ายรูปกัน โอเคโอเคนี่ก็คือสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อนๆดูบรรยากาศ คนจะมา จอดรถ ครับ ดูวิว นี่เราเห็นเครื่องบินแต่ไกลเพื่อนๆขยายหน่อยป้าบ อ่า นี่ เฮ้นี่ไอตัวลำสีแดงนะอ่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็นตอน take อ่าปาติก็เป็น เอ่อมินิคนขับรถวันนี้เราต้องขอบคุณนะครับผมอ่ะเตรียม take แล้วเตรียม take แล้ว เตรียมแล้วเตรียมแล้วโอ้ย พุ่งเลยเดี๋ยว พุ่งเลยเอ้า เดี๋ยวดูเครื่องบินจะไปก่อนเราโอเค อ่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆนะครับดูนะครับกำลังจะพุ่งแล้วโอเค พุ่งแล้วพุ่งแล้วพุ่งแล้วตอนจะพุ่งเลย อ่ะ รอมากับไอ้นี่เลยไอ้ภาพสวยพอดีเลย รอมากับไอ้โดมของสนามบิน โอเค อ่า รอเพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับวันนี้อยู่ที่ ถนน ขอบนอก สนามบิน มองกันชัดๆไม่รู้ว่าเครื่องบินของประเทศไหนบ้าง นะครับแต่ถ้าเป็นการบินไทยม่วงขาวนะหางสีม่วงเนี่ยน่าจะชัดอยู่ โอเค ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ อ่ะ นี่ลำใหญ่ ส่วนไอ้ ไอ้ที่เป็นอาคารเนี่ยมันเครื่องบินเข้าได้ทั้งลำมันเนี่ยกว้างไม่กว้างดูเนาะ โอเค